สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันนานเลยนะครับเนื่องจากก็ทำภารกิจส่วนตัว นะครับ ก็ไป ลงการเมืองซ่อมนะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านไม่ผ่านได้อันดับสามโอเคไม่เป็นไรเราก็ทำสัมมาอาชีพเราต่อไปวันนี้ จะพาทุกท่านมาดู ตอนนี้ผมกำลังสูบน้ำใส่ทุ่งนา นะครับสูบน้ำจากนาข้างล่างใส่นาข้างบนมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดินตามมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่น้ำ ไหลอย่างดีเลย ไหลอย่างดีแล้วนานี้เต็มฝั่งนี้เต็มก็จะ ฝั่งพอฝั่งนี้เต็มมันก็จะไหลออกไปฝั่งนู้น นะครับ เดี๋ยวมันก็จะไหลออกไปฝั่งนู้นโอเคมาเดี๋ยวเดินตามมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะพามาดูกัน ทางไหนทางนี้ แล้วก็น้ำในบ่อปีนี้ ปีนี้ น้ำในบ่อเราไม่ค่อย มีนะครับเนื่องจาก แล้งมาก เนื่องจากมันแล้งคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ปกติในเดือนเดือนนี้นะครับเดือน สิงหากันยาช่วงเนี้ยน้ำจะเต็มบ่อเลยนะครับมัน มันจะมีน้ำ น้ำฝนตกฝนดี แต่ปีนี้ไม่ค่อยมีฝนคุณผู้ชม จะพามาดูนาฝั่งนู้น โอเคเราต้องมุด <laughs> อ่ะ ตามมาตากล้อง โอเคคุณผู้ชม ตอนนี้ อยู่กระท่อมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็น พวก ต้นไม้คุณนายตื่นสายพลิกกับหัว นี่ต้นมะละกอมะละกอเราก็ออกดอกออกผลแล้วนะครับนี่มะละกอก็ออกผลกันแล้ว นี่คุณผู้ชม นาของเรา หว่านข้าวไป แล้วเจอกับภัยแล้งครับหว่านข้าวไปแล้วเจอกับภัยแล้ง เสร็จแล้ว หญ้าก็เกิด ปีนี้โกเทควันนี้ผมปีนี้ผมทำนาปีแรกด้วยนะครับ ที่ผ่านมาก็มีญาติพี่น้องทาง ญาติพี่น้องผู้ใหญ่ของทางแฟนเขาทำกัน นะปีนี้ผมทำก็แจ็คพอตเลยครับเจอภัยแล้งครับคุณผู้ชมครับ นะ เดี๋ยวเรากำลังสูบน้ำใส่เดี๋ยวน้ำก็ไหลมาทางนี้ไหลมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ นะครับให้ผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube นะครับสวัสดีครับ